โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนด์ซาวบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอ ค่ำคืนนี้ ภูมิใจเสนอในท้องเรื่อง ตามรักคืนใจ เจ้าภาพขอมาเราจัดไม่ขัดใจครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะศิลปินของเราลงไปบอกบทกับท่านพี่น้อง สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย หาเหตุพวงมาลัยใจและไขกุญแจดวงตา ตามรักคืนใจในค่ำคืนนี้ กำกับการแสดงโดยรุ่งฟ้าบารมี เอา เฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ ฉากแรกประเดิมด้วยสองแผ่นดินมหาอำนาจ ทานตะวันและทานตะเวท พระเอกเด่นรักดาราพร น้องแพรวขวัญกมลยอดยุทธอยู่ยั่งยืน ยนโยธนชัยและพีทบ้องแบว ที่ยืนอยู่ระวังโดนล้วงกระเป๋านะครับ
ส่งเสียงชี้แจงฟังให้แจ้งประจักษ์คืนนี้จะเล่นตามรัก คืนใจ อินทรนา ที่ว่าชาติไหนจะรัก
คิดแย่งเมียเขา เขาเคลียร์คลออีตาม หัวหมอใจบาง คิดมาทะลึ่งเดี๋ยวคงถึงเวลาให้ความตาย มาหามึงแล้ว
ราชรักอีทั้งราชาเธอชู ไม่ขอรักใครอื่นใดเป็นผู้ รักห่วง โอ้ไม่แผ่ว
ทำไมตอบรัก ผู้ชักดาบรอเพื่อจะตัดคอ ที่ขาด หากคิดแข่งข้อคอคงขาดจะไม่เลิกป
จัดเสียงแจ๋ว
จะเป็นกองหนุนแข็งให้คุณเลยนอนนมนทางหัวล้อเลิกลา จะฉีกจะชาไออินทราชากูคือจอมบ้าถ้าบอกแบว
กูเปรียบดังเสือ อยู่เหนือทุกสิ่ง
กูก็เป็นสิ่งนักสู้
งั้นกูเป็นไอ้เค วายเรมาคู
กูก็ไอ้โคคู่ของแคล้ว
ถ้ากูเป็นกฤษดาพระเอกโอป้าคิ้วดก
กูก็นุ่นเนชนกเลยนะ
ให้ถ้ากูหนุ่มฟอหล่อเหมือนลุงฟ้า
ตรีชดาตาแมว
เธอชายชูชอบกูคือพ่อสักชัย
เฮ้ยนั่นกูคือพิสมัยหน้าแมว
ไอ้นี่คิดแทงข้างหลังเยอะเลย ศึกครั้งนี้ หากแม้ท่านต้องการอินทรานา เอาชีวิตของท่านทั้งสามคนเข้ามาแลกมาแล้วกัน
เฮ้ยแต่เมื่อมันท้าทายจัดการมาด้วย
อ้าวเฮ้ นี่จะเป็นมหาสงครามหรือเปล่าครับ เพราะว่าตอนนี้ ไม่ใช่สงครามแย่งเมืองแล้วครับแต่กลายเป็นสงครามแย่งเมีย อ้าวเฮ้ อ้าวไปไหนก็หมดแล้วเฮ้ย เวรแท้ จับตัวอินทรานาถมาให้ได้
ดีไปกับฉันเถอะทำไมไม่ไปเฮ้ยฉันนะไป ไปกับฉัน
อ้าวโอ้โหนี่อุ้มเลยครับ ตอนนี้อินทราถูกจับตัวไปแล้ว แผ่นดินต้องลุกเป็นไฟ มิตรที่รักและคุณที่เคารพครับฉากนี้ พบกับหัวหน้าคณะผู้นำผู้พี่ ผู้สร้างสรรค์ทีมงานครับพระเอกเสียงละมุน หุ่นดารา รุ่งฟ้าบารมี นี่พระเอกน้องเฟิร์สเพชรนาทีครับและลุงศรีดาบารมี
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องว่า ไมตรีที่มีเมตตา ให้รุ่งฟ้า บารมี ฝาก รักทักทายอย่าได้นายดี ไม่ลืมเลือนความรักน้องพี่ สิ่งดีที่มีให้กัน สายทานใจ ให้กันครั้ง ก่อน ร่วมทางรักแท้แน่นอน ฝากคำวอนเสียงเพลงแวว หวาน ใจดวงน้อยยังคอยความรักผูกพัน ฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน สัมผัสไม่จางห่างหาย
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
แฟ นผู้ชมผมขอก้มกราบ ขอบคุณทุกคนนะครับ ทั้งแฟนคลับ ประดับดวงใจ แม้มรสุม มารุมมาเราเท่าไร ยังมี FC เคียงไกล คอยปลอบใจและ support กัน รักบ้านบารมีสักหน่อย อย่าให้รุ่งฟ้า เฝ้าคอย รักน้อยๆให้รักนานนาน จดจำไว้ ว่าเราจะไม่จากกัน พระเอกรุ่งฟ้าขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมบ้านบารมี ขอบคุณในความรักความภักดีที่มีให้กันนะครับ บ้านบารมีไม่มีสิ่งใดมอบให้ นอกจากคำขอบคุณที่มอบกับ FC แฟนคลับทุกท่าน สายใยรักความผูกพันที่มอบให้ ที่บ้านบารมีไปยืนตรงนี้ได้ เรามีตรงนี้ได้ ไม่ใช่เพราะแค่นุ่นเนตรชนก แต่เป็นเพราะแฟนคลับทุกท่านที่มอบความรักให้กับพวกเรา
เสียงกรี๊ดหน่อยครับนี่ อบอุ่นใจจริงๆครับ
แฟนผู้ชมผมขอก้มกราบ ขอบ คุณทุกคน นะครับ ทั้งแฟนคลับประดับดวงใจ แม้มรสุม มารุมมาเราเท่าไร ยังมี FC เคียงไกล คอยปลอบใจและ support กัน รักบ้านบารมีสา หน่อย อย่าให้รุ่งฟ้า เฝ้าคอย รักน้อยๆให้รักนานๆขอบคุณรางวัลใจครับ
ศิลปิน
ขอบคุณ รักบ้านบารมีสา หน่อย อย่าให้รุ่งฟ้าเฝ้าคอย รักน้อยๆให้รักนานนาน จดจำไว้ ว่าเราจะไม่ จากกัน เพลงรุ่งฟ้าขอบคุณทุกท่าน อย่าลืม บ้านบารม
เสียงปรบีมือเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับพระเอกรุ่งฟ้าหน่อยครับ กราบขอบคุณมากๆครับอบอุ่นใจจริงๆครับ
รับรางวัล แนะนำตัวศิลปินรุ่นใหม่ เรารักในหลวงห่วงลูกหลานเรามารวม กันตั้ง ยาเสพติด เพราะยาบ้าเป็นภัยอันตรายถึงชีวิตและมันทำให้จิตไม่ลง ถ้าหากลูกหลานของท่านเลิกไม่ได้ เจ มีขายหลังโลง คุณเอาหมวกผมไปทำอะไรจะต้องชกหน้าแหก
ขอบคุณนะครับเจ้าของเราน้ำใจนะครับ และกำลังใจที่มอบให้กับพระเอกรุ่งฟ้าและศิลปินของเรา
ขอเวลาสักครู่นะครับให้ผู้ควบคุมทีมงานนะครับ รางวัลน้ำใจจากพี่รักผู้ชมผู้มีเกียรติ เจ้า เจ้าเจ้า
ขอบคุณน้ำใจจากศิลปิน ขอบคุณนะครับที่ศิลปินลงไปบอกบุญท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ร่วมทำบุญกับทางวัดโคนอนแห่งนี้นะครับผมและก็ขอบคุณน้ำใจจาก FC แฟนคลับทุกท่านที่มาประดับเกียรติรับชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้มากันอย่างล้นหลามเลยนะครับ วันนี้แน่นวัดโคนอนเลยนะครับ ก็ฝากทีมงานของรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีพร้อมด้วยกับน้องนุ่นเนชนกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ คืนนี้รับชมการแสดงกันอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้อาจจะเลิกเร็วสักนิดนึงนะครับ ด้วยตามกำหนดการของ
มาตรฐานของกทม
กทมนะครับ เราจะเลิกกันประมาณตี 5นะครับวันนี้ ไม่ใช่เหรอ
เขากำหนดไว้เที่ยงคืน
ไม่ตี 5ในเก็บเวทีเสร็จแล้ว
อ๋อ
เลิกประมาณเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ก็
หาย หายใจ
จะแบบกระชับฉับไวแต่ว่าความสนุกสนานและอรรถรสรับรองว่าเต็ม 100% อย่างแน่นอน ชมการแสดงอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ ขัตติยราชบุตรด้วยนามข้าพเจ้าราชบุตรภานุวัฒน์สมเด็จบิดาให้ข้ายกทัพเหนือมาช่วย เหตุผลประการท่านบิดาจึงหายไป ท่านบิดา
ลูกพ่อ วันนี้ทัพหลวงแตกพ่ายกษัตริย์อุเรนทรกำลังฉุดกระชากลากตัวมารดาของเจ้า กลับสู่ทานตะเวทแล้วลูก
รีบไปช่วยพระมารดาพี่ สืบแม่
เอา เฮ้ วันนี้องค์พานุวัฒน์ได้กรีธากองทัพมาช่วยเหลือพระมารดาอินทรนาถ จะเกิดอะไรขึ้นกับเธออินทรนาถคนนี้
จับเอาไว้ อย่าให้หนีไปได้
เรนฮอน จะปล่อยแม่มาคือมาบัดนี้ไม่งั้นกูจะเล่นหัวมึง
ถ้ามึงอยากได้มึงก็มาชิงเอา
ลองดูสิลูก
อินทรนาถเป็นองค์ประกาศ
พระมารดา
พระมารดามึงคือความงามที่สุดที่กูเคยได้พบมา
พนุวัฒน์
ฟังให้ดีนะถ้าชาตินี้กูไม่ได้นางไว้ครอบครองชายใดในชาตินี้ก็ต้องไม่ได้นางเช่นเดียวกันกับกู
ไม่ได้
ไม่ พระมารดา
โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่
เสด็จแม่ เสด็จแม่
พนุวัฒน์
ข้าพเจ้าอยู่นี่พระเจ้าค่ะพระมารดาลูกอยู่นี่
แม่อยากจะขอสัญญากับพนุวัฒน์สักข้อได้หรือไม่
จะขอสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
ช่วยดูแลอินทิราพระกนิษฐาให้ดีที่สุด แล้วรีบติดตามน้องกลับมาหาแม่ให้ไวที่สุดนะลูก
ให้สัญญา จะดูแลอินทิราเท่ากับชีวิตพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เพคะ หากวันนี้หม่อมฉันจะต้องตาย หม่อมฉัน ขอฝากเจ้าพี่ ดูแลอินทิราและพานุวัฒน์ด้วย สุกุเลนทน มันทำให้หม่อมฉันต้องทุกข์ทรมาน พานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะพระมารดา
สัญญากับแม่นะลูก ว่าจะย่างเท้าเข้าสู่ชนเวท เอาเลือดหัวกษัตริย์กุลินทนมาให้ได้ แก้แค้นให้แม่ด้วย แก้แค้น
นี่ความโหดร้ายของอุเรนทรครับ ต้องสิ้นแน่มิ่งเมืองของแผ่นดิน
ขอให้ดวงวิญญาณของสมเด็จพระมารดา จงสู่สวรรค์คันไหลด้วยเถิด
หยดน้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของนักรบ จงเก็บความเศร้าโศกเสียใจเอาไว้เพียงเท่านี้ รับคำสั่งแล้วนำไปปฏิบัติ
พระเจ้าค่ะ
ประการที่หนึ่ง นำติดตามอินทิรากับเขตพระราชฐานเป็นการด่วน ประการที่สอง อย่าตาแสงดาบทัพสู่แผ่นดินชาติตะเวน ตัดหัวกษัตริย์อุเรนทร
ให้จงได้ข้าไม่ตาย มันต้องตายพระเจ้าค่ะ ธรณี นี่ที่ เป็นพยาน มันก่อกลคิดการ มาก่อนข้า กูทำผิดคิดมาลา กูชอบแม่กูไม่ผิดมึงมาลา ดาบนี้คือสนอง มึงเรน
ท่านผู้ชมครับฉากนี้ เวลาที่